การทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม หรือ quiet quitting เนี่ยคืออะไรอะครับ ต้องบอกน้องโซโล่อย่างนี้ครับว่าคำว่าเช้าชามเย็นชามเนี่ยครับถูกใช้กับหน่วยงานราชการของไทยเราเนี่ยครับมาเกิน สามสิบ ปีแล้วนะครับ มันหมายความว่าข้าราชการคนนั้นเนี่ยทำงานให้ถึงแค่ปริมาณงานขั้นต่ำที่ระบุไว้ใน job description เท่านั้นแหละครับ แต่เขาก็มีเหตุผลนะครับ เนื่องจากระบบระเบียบในหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยครับ บางทีมันหยุมหยิมเกินความจำเป็นครับ เช่นงานธรรมดาธรรมดางานหนึ่งเนี่ยครับ กว่าน้องเนี่ยจะทำเสร็จได้เนี่ยครับ อาจจะต้องผ่านการอนุมัติกว่า ห้าสิบ ขั้นตอนเลยนะครับ หรือบางทีเนี่ยข้าราชการบางคนเนี่ยครับเขาไม่กล้าตัดสินใจครับ เพราะว่าเขาเนี่ยกลัวจะไปข้ามหัวนายครับ หรืออาจจะไปข้ามหน้าข้ามตาเพื่อนร่วมงานเนี่ยครับ ที่อยู่ในหน่วยงานเดียวกันครับ มันทำให้ข้าราชการคนนั้นเนี่ยตัดสินใจทำงานแบบเช้าชามเย็นชามเลยครับ เพื่อ save ตัวเองนะครับ ในขณะที่ถ้าน้องโซโล่เนี่ยทำงานในบริษัทเอกชนใช่ไหมครับ แล้วถ้าน้องเนี่ยดันทำทำงานเช้าชามเย็นชามใช่ไหมครับ ตอนวันประเมินผลประจำปีมาถึงครับ น้องโซโล่เนี่ยจะโดนตัดเกรดให้เกรดต่ำนะครับ ส่งผลให้น้องเนี่ยเงินเดือนขึ้นน้อยครับ หรืออาจจะไม่ได้โบนัสเลยนะครับ แม้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยครับคุ้นเคยกับการทำงานเช้าชามเย็นชามมาเกิน สามสิบ ปีแล้วเนี่ยครับแต่ในระดับโลกเนี่ยหรือฝรั่งเนี่ยเพิ่งเกิดคำศัพท์คำนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งเขาเรียกว่า quiet quitting ครับ ซึ่งศัพท์คำนี้เนี่ยเกิดจากเหตุการณ์โควิดที่ผ่านมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งมันทำให้บริษัทหลายที่เนี่ย lay off พนักงานครับ แล้วก็เกิดการล็อกดาวน์เป็นช่วงๆทั่วโลกครับ ซึ่งมันทำให้พนักงานออฟฟิศหลายคนครับต้อง work from home นะครับ หรือทำงานจากที่บ้านใช่ไหมครับ ในขณะที่พนักงานจำนวนมากครับ มีความสุขกับการทำงานที่บ้านใช่ไหมครับ เพราะเขาเนี่ยสามารถเล่นหมาเล่นแมวของตัวเองที่บ้านได้ใช่ไหมครับ อาจจะนอนดู Netflix ไปด้วยทำงานไปด้วยก็ได้ใช่ไหมครับ คล้ายๆกับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์นะครับ มันทำให้พนักงานประจำเหล่านี้ติดใจครับพอถึงจังหวะที่โควิดซาเนี่ยครับ มันทำให้พนักงานพวกนี้ต้องกลับเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศเต็มเวลาเหมือนเดิมครับ ซึ่งพนักงานเหล่านี้ครับก็รู้สึกโหยหาอิสระหรือเวลาว่างเหล่านั้นนะครับ มันทำให้เขาเนี่ยตอนที่เขาทำงานอยู่ออฟฟิศเนี่ยครับเขาเลยตัดสินใจไม่ทุ่มเทให้งานเหมือนเดิมครับ มันทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจทำงานแบบเช้าชามเย็นชามครับ ตามที่ระบุไว้ใน job description เท่านั้นนะครับ เพราะเขาเนี่ยต้องการเวลาว่างเนี่ยไป relax ครับ แล้วหลายคนครับมีความคิดว่าถ้าเขาจะทุ่มเททำงานหนักไปเนี่ยมันก็ไม่คุ้มครับ ซึ่งส่งผลให้คุณภาพหรือผลผลิตของบริษัทเนี่ยลดลงมากนะครับจากแต่ก่อน สรุปว่าฝรั่งเนี่ยพัฒนาในเรื่องเช้าชามเย็นชามเนี่ยช้ากว่าประเทศไทยไปหลายสิบปีเลยครับ